วากับขามาชอแน่เลยทำไมมึงคิดอย่างนั้น่ะมึงด <fol> ูสังเกตสิชุดยเออเหือเอไม่ใช่เลยจ้ะแล้วมบอกว่ามึงมั่นใจเจ็ม้อยว่าาะการขมามก็ชอบโกูทำไมชุดกันเวลายูมสังเกตเโหหืโป่งดีชี้ประานตลกอเมื่อกี้คุณเลนวามึงนี่เป็นคนมโนและเนี่ยคิดไปเองเฮ้ยคุคิดจริงจริงวจะไปช่อะไรแย่ฉันว่าก็มีเหินะเพราะใส่ชุดนี้น่าจไม่เสียเลือง ผำไปทับทไทยสะกทำไมเขามาดักหน้าเลยทำไมเราโยกสามคนนรามาเจอแปนจะคืนแนเลยได้ไหมวับนีครับอดีจ้าใส่หน่งกับปังก็คืก็โยงกัดไงยุงเยอะเลยใช่ไหมไม่ใช่มบุ้วดหราะว่าไงจ้ามาดักรอที่เหะอ่อฉันมารอคันู้นมันไม่พูดให้พหวักวาเลยใช่ไหมขอไม่อ้อมค้อมเลยกุจะด่นีจ ทำไมอ่ะเอาหน้าเด็กแล้วเ,เลยกรที่มาพี่มังคยอในไหนพี่ก็จะไปแล้วนะแต่ว่าคือฉันมีความในใจจะมาบอกจ้าโอ้โหอยู่กันมาตั้งหลายปีใช่ไม่เคยบอกความในใจเลยจะมาบอกวันที่จะกลับบ้านเนี่ยนะก็ใช่นะสิเอาสิหากเจ้ามีเรื่องอะไรอึดอัดอยากจะบอกพี่อยากจะระบายกับพี่บอกมาได้เลยจากกัะที่มาอ๋ออย่างนี้ กันที่มาไม่อ้อมค้อมนะจ้ะกันที่มารักที่มอทยอยจ้าแล้วเราจบลงที่โขงขนาดที่จ้องี่โขนองไราคง่อเป็นรองแ่ี่ขมันดกันจาไอ้เรื่องความรักที่กรรักเจ้าแต่พี่รัก แบบน้องสาวก็ทำแบบเรื่องคุณสาวไม่ไงอะไรก็ไ้ไม่ได้ยังไงก็รักกันไม่ได้ครูย้ำนักย้ำหนาห้ามติดในสำนักต่ารักกันไปเลยกับห้องจะไเลยไปแล้วจ้ากับพี่ต๋ จงไหว้เรียนขอแท้ขอได้จงสรรค์ขอ yes,

ขอเสียงประเมินหน่อยครับผมนี่จะยอดบุญทุ้งหมดนะครับหนึ้าามนะครับวนตึนี้นะครับมีบ้านขายบ้านรถขายรถนะฮะหนึ่งหน่าสมนี่นะครับหนึ่งบือยห้าสามบาทนะครับรโธขอท่โมทนาสารุด้วยนะครับดูสิว่างวดนี้คุจะถูกแกงไหมกัจจีบาพี่หม่องใชยรุถพติกรรมของเจ้าความรักระหว่างเราตองว่าเป็นไปไม่ได้และถ้าหากเจ้าไม่หยุด เดี๋ยวว่าเดี๋ยวรังด้วยแม่จ